สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูพิสมัยในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาขึ้นเรื่องใหม่คือเรื่องของหลักของตัวเลขและค่าของตัวเลขนะคะ ค่าของตัวเลขในแต่ละหลักนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนการนับจำนวน 21 ถึง 100 มาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาดูว่าค่าของเลขมีค่าเท่าไหร่นะคะ อยู่ในหลักอะไรนะคะ โดยคุณครูจะใช้อุปกรณ์ตัวเดิมนี้นะคะ ให้เรียนดูอย่างเช่นคุณครูเริ่มเลยนะคะจำนวน 23 จำนวน 23 คือจำนวนนี้ใช่ไหมคะ อันนี้อ่านว่า 23 นะคะ 23 ถ้าครูให้หนูหยิบไม้หยิบหลอดกาแฟนะคะ 23 ก็คือครูลืมบอกไปอันนี้คือหลัก 10 อันนี้คือหลักหน่วยนะคะคุณครูแยกแก้ว่าคือ 10 กับหน่วยนะคะจำไว้ว่าหลักหน่วยจะอยู่ข้างหลัง หลัก 10 จะอยู่ข้างหน้าเนี่ยสมมตินี้คือ 23 นะคะ เลข 2 ตัวเนี้ยจะตรงกับหลัก 10 อันนี้ตรงกับหลักหน่วย 23 นะเดี๋ยวเราจะลองมาแยกกันดูนะ 23 จะใส่ยังไง เลข 2 คือ 20 ใช่ไหมคะ คุณครูก็จะเอาใส่นี่เลย 1 10 2 10 นี่คือ 20 แล้วนะคะ กับอีกกี่หน่วยในนี้บอกกี่หน่วยคะ3หน่วย 3 หน่วยคุณครูก็ อันนี้คือ 1 2 3ครูมัดมาแล้วนะคะ อันนี้คือ 3 นะคะ ถ้าเอามารวมกันตรงนี้ 20 อันนี้คือ 23 นะคะ รวมแล้วตรงนี้คือ 23 นักเรียนสังเกตไหมคะ 23 20 ในหลักนี้เลข 2 ที่อยู่ในหลักนี้นักเรียนดูซิว่ามันมีค่าเท่าไหร่คะ มันไม่ได้มีค่าแค่ 2 อันแค่นี้นะคะ 23 ตัวนี้เลข 2 ตัวนี้ไม่ได้มีค่าแค่ 2 เข้าใจไหมคะ 2 ตัวเนี้ย 2 ที่อยู่ตรงเนี้ยมีค่าเป็น 20 นะคะ 2 นี้มีค่าเป็น 20 นะคะ แล้วเลข 3 ตัวนี้มีแค่ 3 หน่วยนะคะทำไมถึงเป็นงั้นเพราะว่าเลข 2 เนี่ยอยู่ในหลัก 10 เลข 3 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้จะมีค่า 20 3 ตัวนี้มีค่า 3 หน่วยนะคะ นี่คือค่าประจำหลักนะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่นเลขนี้นะคะ เลขอะไรคะ มองเห็นไหม40 อันนี้อ่านว่า 40 ใช่ไหมคะ เลข 4 กับเลข 0 เลข 0 เนี่ยจะอยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยอยู่ข้างหลังหน่วย 10 เลข 0 ในหลักหน่วย เลข 4 ในหลัก 10 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ากันว่าเลข 4 จะมีค่าเท่าไหร่นะคะ ถ้า 40 จำได้ไหม 40 เราใส่ที่หลัก 10 ยังไง 10 20 30แล้วก็40เห็นไหมคะตรงนี้มี40ใช่ไหมคะ40กับอีกกี่หน่วยตรงนี้กับอีกกี่หน่วยที่ครูโชว์เมื่อกี้40กับอีกกี่หน่วยคะ0หน่วย เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีหลอดกาแฟมาเพิ่มไหมคะถ้าใส่แบบนี้ก็เป็น41ไม่ใช่เพราะฉะนั้น40ก็คือมีแค่หลัก10แล้วตรงนี้0หน่วยจะไม่มีนะคะ0หน่วย เพราะฉะนั้นค่าของตัวเลขในข้อนี้40เลข4อยู่ในหลัก10จะมีค่าเป็น40แต่เลข0ที่อยู่ในหลักหน่วยไม่มีค่าก็คือมีค่าเป็น0เป็น0เลยนะคะ จำนวนต่อมานะคะก็คือจำนวน11นะคะเด็กๆจะเคยเจอจำนวนนี้แล้วนะคะเรียนดู11มันมีเลข1 2ตัวเลยสงสัยไหมคะแต่นักเรียนก็ต้องรู้ก่อนว่าเลข1 2ตัวเนี้ยสมมุติครูใส่เนี้ย มี1 2ตัวเด็กๆดูซิว่าจะใช่ไหมอันนี้ใช่11ไหมคะ นะคะอันนี้ใช่11ไหมนักเรียนดูนะ11นะคะ11จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือ1 10นะคะ1 10กับอีก1หน่วยใช่ไหมคะอันนี้คือจำนวน11เลข1ที่อยู่ในหลัก10เนี่ยตรงนี้ก็มีค่าเป็น1 10นะคะ1ที่อยู่ในหลัก10ตรงนี้คือมีค่า1 10 1หลักหน่วยก็มีค่าแค่1หน่วยนะคะอันนี้คือจำนวน11นะคะถ้าเด็กมองแล้วอ๋อรู้แล้วจำนวนนี้คือ1กับ1ไม่ใช่นะคะ1ตัวหน้าในหลัก10มีค่าเป็น10 1ตัวที่อยู่ข้างหลังอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นแค่1หน่วยเพราะฉะนั้นจำนวน11คือจำนวนนี้ นะคะจำนวนนี้ตามหลัก10หลักหน่วยนะคะ เข้าใจไหมคะถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเรื่องการเขียนในรูปกระจายนี่จะต่อจากเรื่องนี้เลยนะคะการเขียนในรูปกระจาย เด็กๆดูเดี๋ยวครูยกตัวอย่างตัวข้อแรกก่อนนะคะข้อแรกที่ครูบอกเรียนไปคือ23นะคะคือ23นะคะถ้า23ก็คือ1 10 2 10แล้วก็อีก3หน่วยคือเท่าไหร่คะ3หน่วย1 2 3ตัวนี้ใช่ไหมคะนี่คือ23 23นะคะนี่คือ23 23จะเขียนยังไงคะ23เขียนแบบนี้ นะคะนี่คือ23มีเลข2กับเลข3ใช่ไหมคะเลข2กับเลข3เลข3อยู่ในหลักหน่วย เลข2ในหลัก10นะคะ อ่านว่า23ใช่ไหมคะถ้าเรามากระจายออกมาตรงนี้เลข2ที่เราอ่านเมื่อกี้23เลข2จะมีค่าเป็น 20 เลข 3 มีค่าเป็น 3 หน่วย ถ้าเขียนในรูปกระจายนะคะ 23 เขียนได้ไง ก็เขียนได้ว่า 23 คือ 20 บวก 3 ใช่ไหมคะ ตรงนี้เลยนักเรียนดูตรงนี้เลยนะคะเห็นไหม23 ถ้าเขียนในรูปกระจายก็จะกลายเป็น 20 บวก 3 20 มาจากไหน นี่ไงคะ เลข 2 ตัวนี้มีค่าเป็น 20 ใช่ไหมคะ เลข 3 ตัวนี้มีค่าเป็น 3 หน่วยก็คือ 3 นี้นะคะ การเขียนในรูปกระจายคือการเขียนในหลัก 10 นะคะให้เป็นจำนวน 10 เลข 2 มีค่าเป็น 20 หนูก็ใส่ 20 เลข 3 มีค่าเป็น 3 หน่วย หนูก็บวกกับ 3 หน่วย เดี๋ยวดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งถ้ายังไม่เข้าใจนะคะคุณครูจะให้ดู ข้อนี้เอาเลข 40 เอาเลข 40 นะคะ เอาเลข 40 ก่อน คุณครูจะให้ดูเลข 40 นักเรียนดูซิลองทายที่ว่า 40 เนี่ย หลักหน่วยคือเลขอะไร เด็กๆตอบซิหลักหน่วยคือเลขอะไรคะ หลักหน่วยคือเลข 0 หลัก 10 คือเลข 4เดี๋ยวเราลองหยิบมาใส่ที40 ใส่ไงเอ่ย 10 20 30 40 ครบไหมคะ 40 กับอีกกี่หน่วยคะ เมื่อกี้นี่ครูบอกกี่หน่วยคะ 0 หน่วย 0 หน่วยต้องใส่ไหม ไม่มีแล้ว อันนี้คือ 40 นะคะ นี่คือ 40 แล้วนะคะ อันนี้ถ้าเกิดโจทย์บอกว่าให้เขียนในรูปกระจาย เลข 40 เขียนรูปกระจายก็เขียนได้ดังนี้เลย เห็นไหมคะ 40 ตัวนี้เท่ากับ 40 บวก 0 นะคะ 4 ตัวนี้มีค่าเป็น 40 เห็นไหมคะ ในแก้วนี้ เลข 4 ตัวนี้ข้างหน้าหลัก 10 มีค่าเป็น 40 แต่เลข 0 อยู่ในหลักหน่วยไม่มีค่า ก็คือ 0 หน่วย เขียนในรูปกระจายจะได้ 40 บวก 0 เข้าใจไหมคะ อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งข้อเมื่อกี้เนี่ยเลขที่ครูยกตัวอย่าง 11 เมื่อกี้เนี่ยนะคะ 11 11 เด็กๆดู 11 11 ที่ครูบอกว่ามีเลข 1 2 ตัว แต่ค่าไม่เท่ากัน 1 เหมือนกันแต่อยู่คนละหลักนะคะ ตัวข้างหลังหลักหน่วย ตัวข้างหน้าหลัก 10 มีค่าไม่เท่ากันนะคะ 1 ตัวหน้าเนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ข้างหลังหลักหน่วยหลัก 10 หลักหน่วยหลัก 10 เพราะนั้น 1 ตัวหน้าต้องมีค่าเป็น 1 อะไรคะ 1 10 1 ตัวหลังมีค่าเป็น 1 อะไรคะ 1 หน่วย ใช่ไหมคะ อันนี้คือ 11 นี่ก็ถามว่า 11 เนี่ย 1 ตัวหน้ามีค่าเท่าไหร่ 10 ตัวหลังมีค่าเป็น 1 ถ้าเขียนรูปกระจายก็คือ 11 ก็คือ 10 บวก 1 เห็นไหมคะ ยากไหมคะ 10 บวก 1 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะวันนี้จะมีแบบฝึกหัด2หน้าเดี๋ยวครูอธิบายแบบฝึกหัดให้ฟังนะคะ นักเรียนดูนะคะตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดหน้าที่54นะคะ คำสั่งบอกว่า ให้เขียนหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะนักเรียนดูข้อ1นักเรียนดูข้อ1นะคะข้อ1เขาบอกว่า21เห็นไหมคะมีเลข2กับเลข1แล้วเขาเขียนเลขโดดเขาเขียนในบรรทัดว่า2นักเรียนดูเลข2บนก่อนถามว่า2อยู่ในหลักอะไร นะคะ2นักเรียนก็เติมไปเลยว่า มองเห็นไหมคะครูขยายก่อนนะคะนักเรียนเห็นเลข2ไหมคะตรงนี้เลข2ที่อยู่ข้างหน้านะคะเขาถามว่าเลข2คือตัวเนี้ยเนี่ยเลข2นะเขาถามว่าอยู่ในหลักอะไรเมื่อกี้ครูสอนแล้วว่า หน่วย10เพราะนั้นเลข2ก็อยู่ในหลัก10เด็กๆก็เขียนลงไปเลยว่า10เลข2อยู่ในหลัก10เติมตรงนี้นะคะ10แล้วไปดูเลข1เลข1เลข1อยู่ในหลักอะไรนักเรียนดูนะคะเลข1ตัวนี้อยู่ในหลัก หน่วย นะคะ1อยู่ในหลักหน่วย ดูละ2อันนะคะ2ในหลัก10 1ในหลักหน่วยแล้วนี้เรามาดูค่าก่อนว่าเลข2ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่เด็กๆจะตอบว่าเลข2ในหลัก10มีค่าเป็น2ไม่ได้เมื่อกี้นี้2ในหลัก10ต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่คะที่ครูใส่ หลอดกาแฟเลข2มีค่าเป็น20แล้วเลข1มีค่าเท่าไหร่คะเลข1มีค่าแค่1หน่วย นะคะ เดี๋ยวดูข้อ2อีกข้อหนึ่งข้อ2บอกว่า47 47เด็กๆดูนะคะ47เลข7ในหลักหน่วยเลข4ในหลัก10ใช่ไหมคะเรียนดูที่ว่าเขาถามเลขอะไรก่อนเขาบอกว่าเลข7เขาสลับนะนักเรียนดูนะตอนนี้เขาถามเลข7นะถามว่า7ตัวนี้อยู่ในหลักอะไร นะเลขอยู่ข้างหลังหลักอะไรคะ7อยู่ในหลักหน่วย นะคะเด็กๆดูนะเขาถามสลับไปสลับมาหนูต้องตอบ7ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยเติมไป มีค่าเท่าไหร่เติมเลย7ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่คะมีค่าแค่7คราวนี้เด็กๆมาดูหลัก10เขาถามเลข4ตัวนี้4ตัวนี้ถามว่า4อยู่ในหลักอะไร4ก็อยู่ในหลัก10ใช่ไหมคะ4อยู่ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่ไม่ใช่มีค่า4นะมีค่าเป็น40 ใช่ไหมคะมีค่าเป็น40นะเข้าใจไหมคะเดี๋ยวให้ดูอีกข้อหนึ่งข้อนี้ เด็กๆจะ55 55เด็กดูนะมีเลข5อยู่2ตัวแต่อยู่คนละหลัก เขาถามว่าเลข5คุณครูจะเอาเลข5ตัวแรกที่เขาถามเนี่ย เลข5ตัวนี้ครูจะเอาตัวนี้เลยนะคะเลข5ตัวนี้ที่อยู่ข้างหลังอยู่ในหลักอะไรคะ5อยู่ข้างหลังในหลักอะไรคะ หลักหน่วย5อยู่ในหลักหน่วยเด็กก็เติมไปว่า5อยู่ในหลักหน่วย ตัวอยู่ข้างหลังนะมีค่าเป็น5หน่วย เติมเลข5เด็กๆมาดูเลขที่อยู่ในหลัก10เลข5เหมือนกันแต่อยู่ในหลัก10 5ตัวนี้อยู่ในหลัก10นะคะมีค่าเท่าไหร่คะ ข้อนี้ต้องเป็น50แล้ว เข้าใจไหมคะ นะคะครูทำให้ดูแค่นี้ที่เหลือ ข้อที่4 5 6 7 8เรียนไปทำเองนะคะหน้านี้เรียนทำต่อนะคะเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งหน้าคือหน้าที่57เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ดูแบบฝึกหัดหน้าที่57นะคะ ดูข้อ4ใหญ่เขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายคุณครูทำให้ดูแค่1ข้อนะคะ เรียนดูข้อ1ข้อ1เขาบอกว่า29เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรครูอธิบายไปแล้วนะคะ เรียนดูเลข2อยู่ในหลัก10นะ29เลข2ในหลัก10ก็ต้องมีค่าเป็น20ข้อนี้เลข2ก็คือ20บวกด้วย9นะคะเรียนทำแบบนี้ ที่เหลือทำเองนะคะต่อไปดู ข้อที่6ตัวอย่างเขาบอกว่าข้อที่5ตัวอย่างบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนจากรูปกระจายที่กำหนดให้ ก็สลับกันกับข้อเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้นี้ก็ให้เลขรวมมาอันนี้คือ20บวก0ให้เรารวมซิว่า20บวก0คำตอบคือเท่าไหร่20บวก0คำตอบก็คือ20นะคะไม่ใช่คำตอบคือ200นะ20คำตอบคือ20ข้อ2 30บวก1คำตอบก็คือ31ทำให้ดู2ข้อแค่นี้นะคะ ที่เหลือเด็กๆทำเองนะคะ
เป็นไงคะเด็กๆเข้าใจไหมคะ นะคุณครูอธิบายแล้วเด็กๆก็ไปทำนะวันนี้มี2หน้านะคะครูทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะไปทำแล้วก็ส่งลงในอัลบั้มคุณครูนะคะเสร็จแล้วก็เก็บสิ่งของให้เรียบร้อย ชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ